พุทธศาสนสุภาษิตเรื่อง อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน น้องๆ คะ น้องๆ อยากจะเป็นเด็กเก่งและเด็กดีไหมเอ่ย ถ้าน้องๆ เลือกแล้วก็ น้องๆ อยากจะเป็นใครคะ ระหว่างน้องฝ้ายและก็น้องวาว
คุณแม่ค่ะหนูทานข้าวเสร็จแล้วค่ะช่วยล้างจานให้หนูหน่อยนะคะ คุณแม่ค่ะ ช่วยแปรงฟันให้หนูหน่อยค่ะ คุณแม่ค่ะหนูใส่รองเท้าไม่เป็นนะ ช่วยหนูหน่อยสิคะคุณแม่หนูทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ
ว้า อย่างนี้ก็แย่สิคะ น้องฝ้ายทำอะไรไม่เป็นเอาซะเลย ต้องคอยรบกวนคุณแม่อยู่เรื่อยล่ะ เอาล่ะ เราลองมาดูน้องวาวดูบ้างนะคะ คุณแม่คะ หนูทานข้าวเสร็จแล้ว หนูจะเอาจานไปล้างนะคะ
เก่งมากจ้ะลูก
คุณแม่คะ หนูแปรงฟันเองเสร็จแล้วค่ะ
เก่งจังเลยลูกแม่
คุณแม่คะ หนูแต่งตัวเองเสร็จแล้ว พร้อมจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ลูกของแม่เป็นเด็กทั้งเก่งและดีที่หนึ่งเลยจ้า
ระหว่างน้องฝ้ายจอมงอแงทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง และน้องวาวคนเก่งทำอะไรเป็นเองได้ทุกอย่าง น้องๆอยากจะเป็นคนไหนดีเอ่ย ถ้าอยากจะเป็นอย่างน้องวาวแล้วก็ น้องๆต้องเริ่มต้นฝึกทำอะไรด้วยตัวของน้องๆเองนะคะจะได้ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง เด็กเก่งและดีก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนทำอะไรด้วยตนเองได้ก็ดีอย่างนี้แหละนะคะ